IEEE เนี่ยชื่อเต็มก็คือ Institution of Electrical and Electronic Engineer นะครับ เป็นเป็นสมาคมที่ก่อตั้งในประเทศสหรัฐอเมริกาปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เป็นองค์กรที่ให้ความรู้ทางด้านวิชาการทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ทั่วโลกนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกอยู่ประมาณสัก สี่แสน คน จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศ สำหรับประเทศไทยก็ได้ได้ก่อตั้ง IEEE Section ครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็ประมาณ สี่สิบ ปีแล้วนะครับที่ผ่านมา ซึ่งมีมีนายกสมาคมคนแรกก็คือท่านองคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า นะครับ ท่านพลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์ หลังจากนั้นอีกอีก สิบเก้า ปีนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็มีการก่อตั้งสาขาของ IEEE Section ขึ้นมา เรียกว่า IEEE PES Chapter นะครับ ซึ่งเป็น Chapter ที่เน้นทางด้าน Power and Energy Society นะครับ ซึ่งก็จะมีอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรสำรวยสังสะอาดเป็นนายกสมาคมคนแรกนะครับ ทั้ง IEEE Section และ IEEE PES Chapter ก็ได้ทำกิจกรรมให้ความรู้บุคลากรในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตไฟฟ้า ผู้จำหน่ายไฟฟ้านะครับ Utility อาจารย์มหาวิทยาลัย หรือนักนิสิตนักศึกษาเนี่ยความรู้ให้ความรู้ทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้า มาอย่างต่อเนื่องครับ
คะ
คือสำหรับ IEEE PES เนี่ยนะครับ Power and Energy Society เนี่ยตั้งมา ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับอย่างเป็นเป็นเป็นส่วนของสาขาจาก section ที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ ก็มีผลงานทางด้านสัมมนาวิชาการตลอดต่อเนื่อง ยี่สิบสอง ปี เป็นการให้ความรู้ทางด้านการผลิตไฟฟ้า การจำหน่ายไฟฟ้า ให้บุคลากรที่อยู่ในใน sector ของ sector นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Utility สามการไฟฟ้าเรานะฮะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิต การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อาจารย์มหาวิทยาลัย นิสิตนักศึกษา และก็ผู้อยู่ในในในผลิต เอส พี พี ไอ พี พี ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ให้ให้ให้รู้เทคโนโลยีใหม่ๆของ IEEE นะครับ ทีนี้ ซึ่งซึ่งก็จะมีมีมีการเสวนาเฉลี่ยและประมาณปีละถึง หกเจ็ด ครั้งต่อปีนะครับ อันนั้นก็จะเป็นการให้ความรู้ในรูปของของเสวนา แล้วก็เราจะมีงานสำคัญประจำปีปีละครั้งเรียกว่างาน Dinner Talk นะครับ ซึ่งจะมีการเชิญผู้บริหารระดับสูงของสามการไฟฟ้านะครับไม่ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าฝ่ายผลิต มาพูดถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือเทรนด์ใหม่ๆ หรือนโยบายใหม่ๆ เกี่ยวกับการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นจัดปีละหนึ่งครั้งนะครับ ก็มีผู้เข้าร่วมประมาณสักแปดสิบโต๊ะนะครับ ก็จัดเป็นประจำปีนะครับ เป็นเวทีให้ความรู้ ด้านเทคโนโลยีและก็นโยบายด้านพลังงาน เดียวกันแล้วก็มีมี IEEE PES ก็มีงานระดับระดับเรียกว่าระดับระดับชาติเหมือนกันนะครับ เราจัดครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ตอนนั้นเรียกว่างาน Innovative Smart Grid Technology Asia เป็นงาน Conference ระดับเอเชีย ครั้งแรกที่เราจัดในเมืองไทยนะครับ ก็ให้ความรู้ทางด้าน Smart Grid นะครับ มีการจัดเสวนาในหลายๆเวทีนะครับ มีเข้าร่วมมากมายเข้าร่วมมากมายเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นอีก สี่ ปีเราก็จัดงานใหญ่ระดับเอเชีย หรือว่า จี ที ดี Asia นะครับ เป็นงาน Conference และ Exhibition นะครับ ซึ่งมีบูธมากกว่าตั้ง สี่ร้อย บูธนะครับ ซึ่งเป็นการประสบความสำเร็จพอสมควรทีเดียวในการจัดงานของ IEEE นะครับ ซึ่งได้รับการชมเชยจาก IEEE Headquarter ว่า เราจัดงานได้ดี แล้วก็อยากจะให้เรามาจัดในทุก สี่ ปี เช่นเดียวกับโอลิมปิกด้วยซ้ำไปนะครับ แต่เราก็มองว่ามันอาจจะหนักเกินไปสำหรับ IEEE PES เรานะครับ ก็รับไว้พิจารณานะครับ อันนั้นเป็นผลงานใหญ่ๆที่ผ่านมาครับ ครับครับในการครบรอบ ยี่สิบสอง ปีนะครับ Power Energy Society หลังจากเปลี่ยนชื่อมาเนี่ยนะครับ เรามีกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง แต่ในวาระที่จะที่ที่จะครบถึงเนี่ยนะฮะหลังที่ ยี่สิบสอง เมษายนจะถึงเนี่ยก็มีจัดงานใหญ่งานหนึ่งก็เรียกว่างาน Clean Energy Revolution นะครับเราก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าการผลิตไฟฟ้าในปัจจุบันเนี่ยที่ผ่านมาก็เน้นการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงฟอสซิล แต่เราให้ความสำคัญกับโลกร้อนมากขึ้นงานการผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็จะเน้นมาใช้เทคโนโลยีที่คลีนมากขึ้นนะครับ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ก็จะเน้นการผลิตไฟฟ้าจากโซล่าจาก wind farm อันนี้เป็นต้น ในงานเสวนาณวันนั้น ยี่สิบสอง เมษายนที่ว่าเนี่ยก็จะมีเชิญวิทยากรจากทั้งสามการไฟฟ้าและผู้เชี่ยวชาญต่างๆ มาพูดคุยกันนะครับ ถึงเทคโนโลยีใหม่ๆในการผลิตไฟฟ้าที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับในโอกาสนี้ผมขออนุญาตเชิญชวน ท่านผู้สนใจนะครับ เข้าฟังเสวนาดังกล่าวได้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่สำนักงานใหญ่ของการไฟฟ้านครหลวงครับ เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ ตอนนี้เรามีวิศวกรที่เป็นสุภาพสตรีในในประเทศไทยมากมายนะครับ ใน IEEE PES เช่นเดียวกัน แล้วให้การส่งเสริมนะครับให้ให้ให้บุคลากรสุภาพสตรีที่เป็นวิศวกรเนี่ยเข้ามามีบทบาทในในในทุกๆสังคมนะครับ รวมทั้งใน IEEE PES ด้วย เรามี Activity หนึ่งที่เรียกว่า Women in Power นะครับ เป็นกิจกรรมที่สุภาพสตรีในแวดวงพลังงานนะครับ ซึ่งมีอยู่หลายๆท่านเนี่ยตอนนี้ก็มีคุณไก่นะครับเป็นเป็นเป็นหัวหน้าทีม Working Group มีกิจกรรมที่จะให้ความรู้ทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้าแก่วิศวกรหญิงไทย มีการจัดเสวนาหลายๆเวทีนะครับ ซึ่งซึ่งก็เป็นกิจกรรมหลักกิจกรรมหนึ่งเลยใน IEEE ที่จะมีสุภาพสตรีเข้ามาร่วมมากขึ้นนะครับ ในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองเราก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าผมก็พยายามผลักดันให้วิศวกรหญิงเนี่ยไปเป็นผู้จัดการการไฟฟ้าในเขตรับผิดชอบการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมากขึ้น ซึ่งผมก็ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ที่ IEEE ให้การสนับสนุนในเรื่องนี้ครับ อันนี้เป็นเป็นเรื่องเรื่องเรื่องสำคัญยิ่งนะครับ เพราะว่า คือเราเราที่เป็นเป็นที่รู้กันอุตสาหกรรมไฟฟ้าตอนนี้อยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านนะครับ การเปลี่ยนผ่านก็คือว่าเราจะเราจะเห็นชัดๆก็มี disruptive technology เข้ามาในระบบของเรามากมายนะครับ อุตสาหกรรมไฟฟ้าจากเดิมที่เราผลิตไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานขนาดใหญ่ ก็จะถูกเปลี่ยนผ่านเป็นแหล่งพลังงานขนาดเล็กนะครับ ซึ่งจะมีระบบไฟฟ้าเข้าไม่ว่าจะเป็นจาก wind farm solar farm เข้ามาในระบบมากมาย รวมทั้งโลกในอนาคตเป็นโลกของ electrification อุปกรณ์ไฟฟ้ามากมายก็หันมาใช้ผลิตไฟฟ้ามากขึ้น เห็นว่าอุตสาหกรรมไฟฟ้าเปลี่ยนผ่าน การเปลี่ยนผ่านเนี่ยไม่สามารถการจัดการระบบไฟฟ้าที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถจัดการแบบเดิมๆได้อีกต่อไปนะ การบริหารจัดการแบบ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 ข้อมูลที่ถูกต้องและเรียลไทม์เป็นที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าระบบมันมีระบบผลิตมากมายเข้ามาในระบบ อี วี อี วี car เข้ามาในระบบมากมาย การจัดการแบบเดิมทำไม่ได้นะฮะ งั้น เป็นเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่องค์กรต่างๆจะต้องปรับตัว วิธีปรับตัวก็คือการบริหารจัดการอย่างถูกต้องและเรียลไทม์วิธีที่ทำแบบนั้นได้ก็คือการ transform องค์กรไปสู่ระบบดิจิทัลเท่านั้นเอง ซึ่งการจัดการข้อมูลเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งนะครับ งั้น หลักสูตรต่างๆที่ IEEE-PES จัดขึ้นเนี่ยก็ให้ความสำคัญไปในด้านเทคโนโลยีใหม่ๆพวกนี้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อี วี car ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Data นะฮะ รวมทั้ง เอ ไอ ต่างๆ หลักสูตรส่วนนี้ IEEE ก็ยังมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ และให้ความรู้กับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาจารย์มหาวิทยาลัย และนักศึกษา ถึงความสำคัญของบทบาทของข้อมูล และการ transform องค์กรไปสู่ดิจิทัลนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้เป็นวัน พี เอส Day นะครับ ผมก็ขอโอกาสนี้เชิญชวนนะครับ บุคคลที่สนใจนะครับ ทางด้านพลังงานเนี่ยนะครับ เข้าไปร่วมสัมมนา เข้าฟังสัมมนาและมีกิจกรรมมากมายต่างๆนะครับ ซึ่งเราจัดอยู่ที่สำนักงานใหญ่ที่การไฟฟ้านครหลวงนะครับ รายละเอียดก็ขอให้เข้าไปที่ website ของ IEEE PES นะฮะ Chapter นะครับ ในนั้นจะมีรายละเอียดมากมายนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมสัมมนาดังกล่าวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ